สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็กลับมาพบกับพวกเรากันอีกแล้วนะคะ พี่นุ่นค่ะ
อุ้มค่ะ
คลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ เราอยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยค่ะน้องๆ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น map ซานตาคลอสกันนะจ๊ะ
พี่นุ่นคิดดีหรอมาที่นี่เนี่ยเรามาทำอะไร
เอาวันนี้ซานต้าแจกของขวัญนะวันเด็กไง
จะบ้าเหรอซานต้าไม่มีจริง
มีสิ
นี่พี่พาหนูมาหมู่บ้านซานต้าเหรอเนี่ย
ใช่เขาแจกของขวัญนะไม่อยากได้เหรอ
อยากได้
อ๋อ
งั้นเราก็ไปลองว่าล่ะยิ่งของอันตรายที่เราชอบลองเลยครอบครัวบ้านละเนี่ย พี่ทำอะไรเนี่ย
พี่แค่ลองกระโดดเหยียบไอ้นั่นเฉย
อุ้ยทำไมของมันน่ากลัวแล้วเรามันเยอะแยะขนาดเนี้ย หนูซานต้าต้องตัวใหญ่น่าดูเลยนะนี่พี่
ๆไปเคาะประตูกันเถอะ โอ้โหมาแล้ว
มาถึงก็จะได้วิ่งหนีดูทรงแล้วอ่ะ
ไม่ได้วิ่งไม่ได้วิ่ง นี่ค่ะมันไม่ได้มาวิ่งหาเราเลยนะ
เดี๋ยวมันไม่เห็นเรา
มา พี่จะรอหนูอยู่ตรงนี้มาเร็ว
พี่ทำไมซานต้าดูโง่มากเลยอ่ะ นี่ขนาดเราอันนี้แล้วนะเขายังไม่เห็นเราอีก
เออ วิ่งมาเร็วๆมาฝั่งนี้ อึบอึบอึบเออ
อุ้ยซานต้าเขาน่าจะรู้ตัวแล้วล่ะ
เข้ามาหรือยังเข้ามาหรือยัง
ดูตอนนี้หนูคิดว่าซานต้าน่าจะรู้ตัวแล้วว่ามีใครเข้าบ้าน
ใช่เพราะว่าเราเคาะเสียงดังมาก
เมื่อกี้ได้ยินเสียง นั่นไง
ฟึบ อึบ โอ้ตอนนี้เรา ว้าว ที่ผลิตของขวัญของซานต้าตามของขวัญไปดีกว่า
พี่ระวังของขวัญนะนั่นขยับมาอีกนิดหน่อยสิเดี๋ยวก็ตกตายกันพอดี
อุ้ยของขวัญเยอะมากเลยอ่ะอุ้มี่
ใช่ใช่ใช่พี่นุ่นระวังนะของขวัญน่าจะเป็นซานต้าที่น่ากลัวที่สุดในโลก
ตอนนี้เราตามกล่องของขวัญไปนะคะทุกคน
ว่าไปแล้วที่นี่มันดูใหญ่มากเลยนะตามจริงซานต้าก็ตัวเท่าเราไม่ใช่หรอ
โอ้โห ที่ผลิตของขวัญสุดเจ๋ง
ของขวัญหนู
ว้า
หนูจะตกแล้วล่ะพี่ช่วยหนูด้วยสิ
ว โอ้
พี่แอบขึ้น
ขึ้นรถซานต้าเหรอ ลืมเลยนะเนี่ย โอ้มีพวกเอลด้วยอ่ะ
มาแถวนี้เร็ว พวกเอลที่น่ากลัวสุดในโลกก็ได้ นี่ประตู
อุ้ยทำไมน้องอุ้มกระโดดข้ามไปได้อ่ะพี่กระโดดข้ามไปไม่ได้เลย
ก็กระโดดตรงนี้แล้วก็กระโดดตรงนี้แล้วก็กระโดดตรงนี้ไปเลย
โอเคพี่ผ่านมาแล้วจ้าอุ้ย ต่อไปเป็นลูกไอ้นั่นน่ะลูกวิ่งตุ๊ตุ๊
เดี๋ยวก่อน
ชะ
ที่คริสต์มาสพี่คิดว่าจะทำไงดีอะถ้าเกิดซานต้าสร้างบ้านที่น่ากลัวจนไม่รู้จะพูดยังไงขนาดเนี้ย นี่ซานต้าผีหรือซานต้าอะไรเนี่ย
มาแล้วมาแล้วพี่ผ่านมาแล้ว
พี่ผ่านได้ไงก่อนเถอะประเด็นน่ะ
อ้อมไปข้างๆเลยข้างๆสุดๆเลย
ประเด็นหนูคง อ้างสุดๆ
เออมันไม่โดนเราเลยข้างๆสุดๆอ่ะเออนั่นแหละเจ๋ง แล้วก็อ้อมมาอ้อมมาฝั่งนี้เอออ้อมมาเลยไปมันเป็นอันนี้เออใช่จริงๆด้วย
นะ แบบทุกแบบต้องมีนี้ถ้าเกิดไม่มีก็คือเชยตาย
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมี่โอ้มี่มี่มี่มาฝั่งนี้
ขยบ มาใกล้ๆสิถ้าเกิดเบียดไปข้างนอกเดี๋ยวก็ตุยหรอก
ซื้อมันไปแล้วมาเร็ว
ยังไม่ไป
เก็บของขวัญ
มันไปแล้ว
วิ่ง โอ้โหมาแล้วมาแล้ว
ที่นี่คือที่ไหนเนี่ย
หิมะ
อยากเล่นหิมะตั้งแต่เด็กจนน้อยจนใหญ่
เมืองหิมะเหรอคะเนี่ย
แต่ว่าหิมะมันละลายจากน้ำนะ
ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลย Really?
เอาหนูตุ้ย
โอ้โหตุยจริงด้วย
โดนน้ำไม่ได้แล้วพวกนี้ไม่งั้นสมอลเล่เอ็กซ์ไค
เดี๋ยวพี่จะรอหนูตรงนี้นะ
ไม่ใช่หรอก
แล้วมี่มาแล้ว
งอนได้งอนเก่งใช่อะ พ่อแม่กับพ่อก็บอก อุ้ย
อุ้ยอุ้มมี่
bye bye นะพี่นุ่นฉันตุยสมอลเล่มันเล่นยากอ่ะ
เดี๋ยวพี่จะข้ามฝั่งนี้ไปก่อนเดี๋ยวพี่จะ รอหนูตรงนี้นะ โอเคอุ้มมี่มาแล้วไปกันเบลของขวัญกันก่อนมาเร็วมี่ของขวัญอยู่ตรงนี้
รีบ ไหน
นี่ไง
นี่พี่จะอาจเอาของขวัญให้ได้ใช่ไหมเนี่ยข้างในอาจจะเป็นอันที่เราไม่ควรจะได้ก็ได้นะ
หูต่อไปข้ามน้ำข้ามน้ำข้ามทะเล
โอ้ยพี่อย่ามาเบียดหนูได้ไหมพี่นุ่นอย่าเบียด
พี่
หนูตกจริงนะเนี่ย ตกทั้งพี่ทั้งน้องนี่แหละเบียดกันนักกันหนาเนี่ย
ปั๊บมาแล้วอุ้ยต่อไป
นี่พี่เขาให้เฮ้ย
อ้อมอ้อมอ้อม
โอ้ยหนูโดนต้นไม้หนูตาย ตายเพราะไม้เสียบ
อุ้ยต่อไปเขาให้เรากระโดดลงไปหน้าผาตรงเนี้ย อุ้มมี่กระโดดพร้อมกันไหมอุ้มมี่
หนูกลัวว่าจะมีอะไรพี่กระโดดก่อนเลยปะ
อ้าว ว้าจุช มาแล้ว อุ้มมี่ พี่กระโดดลงมาแล้วอุ้มมี่กระโดดลงมาพี่แล้ว
อ๋อมันห้ามโดน
ทำไม อุ้มมี่ตายเป็นเสี่ยงๆแบบนั้น
เมื่อกี้โดนอันเนี้ยเกือบเฉียวกางเกงเองอะ
ไปกันเถอะ
เกือบได้กางเกงขาดแล้วเนี่ย
น่ากลัวมากเลยนะ
ทีนี้ก็จำไว้ยัง
เสียง เป็นอะไรวะเนี่ย
พี่ก็จำไว้นะถ้าเกิดกลัวนะวันหลังไม่ต้องพามา
มากระโดดลงมาฝั่งนี้
แล้วพี่ได้ตำนานนี้มาจากที่ไหนเนี่ยว่ามีซานต้าที่บ้านหลังนี้มันฆาตกรแอบแฝงบอกให้เด็กมาที่บ้านแล้วค่อยฆ่าเด็กทิ้งอะ
แต่ว่ามันก็ดีเหมือนกันนะเหมือนเรามาผจญภัยอ่ะ
แล้วก็ตายนี่นะ
เขาให้เอาฝักบัวเหรอ เขาให้เราเอาไอ้นี่แล้วก็ไปไหน
ใช่ เอา
ไปปลูกต้นไม้
ใช่ไม่งั้นเราก็จะไม่มีอะไรปลูก
ฟึบฟึบ อู้เราปลูกต้นไม้แล้วต้นไม้ก็จะโตขึ้นมา
มันก็จะผ่านไปได้ชิวๆ
แล้วเราก็จะกลับขึ้นไปที่เดิมใช่ปะ
ครับผม
หลังจากที่เรากลับขึ้นไปที่เดิมแล้วเนี่ยเราก็จะกระโดดข้ามหมวกซานตาคลอสตัวนี้ไป
นี่ไปกอดหนูทำไมอ่ะไม่เห็นเข้าใจเลยอ่ะ พวกนี้ไปกอดหนูทำไมอ่ะ
ไปก่อนอะไรหนูไปก่อนพี่ไม่ใช่หรือไง
หนู
พี่
ไม่ผ่าน
เห็นน้องอุ้มมี่อ่ะปีนขึ้นไปเมื่อกี้
จริงเหรอ่ะหนูไม่มีผ่านก่อนหนูแล้วเฮ้ยต่อไปแฮมสเตอร์อุ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ โอ้นี่น้องแฮมสเตอร์น่ารักมากเลยอ่ะ
เออน่ารักนะมาเร็วมาเร็วเอากลับบ้านไปเลี้ยงด้วยปะ
เอ้ ยนุ่มนิ่ม นี่ตัวใหญ่กว่าหน้าเราอีกมั้ง
อุ้ยเจอกล่องของขวัญอีกแล้วมาเอาเร็วอุ้มมี่ของขวัญเยอะมากเลยอ่ะ
นุ่ม
ซานตาคลอสใจดีนะแจกของขวัญให้เราเต็มเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เขาแจกกล่องของขวัญให้เราเต็มเลยอ่ะ
หนูก็กลัวเหมือนกันนะเนี่ย หนูเรียกเรา รีบออกมาจากที่นี่แล้วก็กลับบ้านกันดีไหมอ่ะของขวัญเราได้มาตั้ง5 กล่องแล้วนะ หนูว่าพอแล้วมั้งเถอะ เรากลับกันไหมอ่ะ
ไม่อ่ะพี่จะเอาเยอะๆไปเลย
เดี๋ยวแม่ก็เป็นห่วงหรอก
หูพี่เปิดอันนี้แล้ว หู
ข้างในเป็นประตูซานตาคลอสหนูว่าพี่เข้าไปก่อนเลยหนูกลัว คงไม่มีอะไรหรอกใช่ไหมอ่ะ เปิดมา
ไม่มีแค่ข้ามน้ำ
เออเหรอพี่ก็เปิดประตูเข้าไปก่อนสิจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจะได้รู้ว่าบัวหรือไม่น่ากลัว โอเค ไม่มีอะไรใช่ไหมจ๊ะพี่
ซานตาคลอสตามมาแล้วอู้ตามมาไม่ได้ ตามมาไม่ได้อุมี่มาแล้วเขาตามเรามาไม่ได้ อุ้ยหน้าแดงหน้าแดง อุ้ยหน้าแดง
นู่นซานตาคลอสอยู่ตรงนี้
นี่เธอฉันกำลังรอน้องสาวของฉันอยู่ว่า
พี่มันดักทางตรงหน้าท่อหนูเลยอ่ะ
ไปกันเถอะน้องอุ้มี่ไป
หนูเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยซานตาคลอสที่มาน่ากลัวขนาดเนี้ย หนูว่าเรามาผิดที่แล้วแหละพี่
อุ้ยเจอกล่องของขวัญอีกแล้วน้องอุ้มมี่ซานตาคลอสให้ของขวัญเราเยอะมากเลยนะเนี่ยใจดีจังเลย อุ้มมี่ว่าไหมอุ้มมี่ไปเราเข้าไปในนี้กันดีกว่าอุ้ยเรามีเพื่อนมาคนนึงด้วยนะอุ้มมี่
หรืออาจจะเป็นน้องแฟนคลับก็ได้นะ พี่นุ่น
มาเร็วอุมี่ อุมี่ข้างหน้าเนี้ยมันเป็นแบบเขาจัดฉากมาแบบสวยมากเลยอะ
อ๋อจริงๆพี่มันสวยมากเลยนะ
โอ้อุมี่พี่ว่าตรงนี้แบบ
สวย
สวยมากเลยอะ
เออ
มันให้ความรู้สึกแบบอุ้ยดูต้นเอ้ยไม่ใช่ต้น
พี่นุ่นดูนั่นดิ
<laughs> อะไรอะ
ฟังเรนเดียร์กับซานต้าที่กำลังขี่ออกไป
อุ้ยเขากำลังจะไปแจกของขวัญให้เด็กๆไง
แต่ว่าเราไม่ต้องเอาใช่ไหมเนี่ยได้มาตั้ง6 อันแล้วเนี่ย
เอาดิเราต้องเอาอุ้ยเจออีกแล้วเจออีกแล้วนี่ไงอุ้มี่มาแล้ว
เอา ขวบ ตอนนี้ได้7 อันแล้วใช่ไหมพี่
ใช่พี่ว่าเหลืออีก3 อันแล้วน่าจะผ่านด่านนี้แล้วนะ
จริงเหรอ
ใช่แล้วเราก็จะเอากล่องของขวัญไปโชว์ให้เพื่อนๆดูได้แล้วว่าเราได้ของขวัญจากซานต้าเยอะมาก
เดี๋ยวนะแล้วเพื่อนจะเชื่อไหมเนี่ยได้จากซานต้าเนี่ยเพื่อนจะเชื่อไหมก่อนเถอะประเด็นเนี่ย
โอ้โหอุมี่ตุยแล้วเหรอ เราต้องได้ของขวัญจากซานต้าเยอะมาก
อีกแล้วอ่ะ
ๆเออเดี๋ยวพี่รอไม่เป็นไร
ไปลอนผมมาด้านหลังนี่ไงเห็นไหมเนี่ย
โอเคตอนนี้น้องอุ้มมี่ก็ผ่านแล้วเราก็กำลังจะปีนบันไดใช่ปะ
ใช่โอ้โหมันไดใหญ่ขนาดนี้จะปีนไปยังไงวะเนี่ย
เอ้าเขาทำยังไงวะ
กระโดด โอ้ปีนได้อยู่แต่ต้องกระโดดขึ้นเอา
โอ้กระโดดขึ้นมาแล้ว ฮึบเอาฮึบฮึบฮึบเอาฮึบฮึบฮึบ
อาบึดจำมืด อาบึดจำมืด
โอ้ my god
ก็ซาด พี่ลงไปก่อนเลยป่ะ
โอ้ my god
หนูรู้เสียว
ลงไปพร้อมกันเราจะถือปืนยิงกันไป
เฮ้ยซานตี้
ซานต้าฉันมาแล้วอุมี่ลงมาแล้ว
ทำไมซานต้าถือค้อนนะ
โอ้ my god เราต้องจัดการซานต้า ความจริงแล้วซานต้าไม่ได้ให้ของขวัญเราเหรอเนี่ยซานต้าจะจับเรามาขัง
พี่น้องช่วยด้วย มาตามแล้ว
โอ้โหไอซานต้า
มันไม่โดนเลยเนี่ย
ซานต้าวิอุมี่ซานต้าจะทำลายร่างกายเราว่ะ
ซานต้า
ซานต้าจะทำร้ายเราว่ะ
ฉันบอกแล้วไงว่าให้รอเดี๋ยวส่งของไปให้แล้วจะมาขโมยทำไม
ไม่ได้ขโมยนะเรามาเอากล่องของขวัญต่างหากเล่า
ก็หนูอยากได้อะค่ะลุงซานต้าก็หนูไม่มีอะ
ซานต้าเดินเร็วมาก
หนูไม่ได้ตั้งใจนะคะคุณซานต้าแต่ว่าหนู
ซานต้าเดินเร็วมากโอ้ my god ซานต้า ซานต้าหายไปแล้ว ซานต้าหายไปแล้ว
ฆ่าซานต้าไม่ตายสักทีเนี่ยมันยิงมือใส่หนูเนี่ย
นั่นแหละลุยเลยลุยเลยลุยเลย เดี๋ยวพี่จะรอน้องอุ้มมี่อยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้พี่ผ่านออกมาตรงนี้แล้วกำลังจะรอน้องอุ้มมี่อยู่ เก่งมาก เก่งมาก อุ้มมี่เก่งมาก
หนูได้ที่หนึ่งดูสิ
เก่งมากเลย เก่งมากเลย ตอนนี้เราผ่านกันมาแล้วนะคะ
พรุ่งนี้หนูได้ที่หนึ่ง
โอเคค่ะน้องๆสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ พี่นุ่นกับน้องอุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่นุ่นกับน้องอุ้มทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ
บายบาย